สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแจ้งเปรี้ยงพี่น้องจ๋า เขาบอกว่าพายุเข้าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกก็บ่ได้เกี่ยวข้าว งด แต่มื้อเช้าตื่นมาพอแดดออก ก็เลยเกี่ยวข้าว แต่บ่าวหมีก็บ่ทันได้มา หั้นก็ว่างพี่น้อง เพิ่นได้ยินว่าจ้างคนงานนะ บ่ฮู้ว่าจักคน หั้นก็มาฮอด มาก็เห็นแต่คุณแม่
เอาวานนี่สองถุง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ปรึกษากันยังยาย ฮะ
กินหมาก
กินหมาก
เอามื้อนี้สองถุง เปิดมื้ออื่นมาถามอีก
พ่อไปปิ้งมื้อละถุง เกี่ยวหมากถุง 5,000
ตลาดเขาเล่า ไปสิบ่หัวเนาะ
มื้ออื่นมาผัดเอามาอยู่บ่ เอาจักทีเบิดเพิ่นว่าบ่
จักทันทีมันว่า ไปสิได้
คนงานก็หั้นก็ลงไปพี่น้องจ๋า คนงานจักคนแม่มื้อนี้
บ่จัก
อ้าว
ถามเจ้ บ่จัก
คนงาน 10 คน
10 บ่
กลัวมันกลัวนะ
บ่าวหมีก็บ่ได้มีอัน บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าว พอดีอยู่พุ้นก็เลยเฮ็ด อยู่พุ้นก็เกี่ยวข้าวก็เลยเฮ็ดหมี่กะทิ เฮ็ดแล้ว แล้วก็โทรให้บ่าวแป๊บไปเอากับน้ำอัดลมกระสอบหนึ่งเอามา ย้านคนงานบ่ได้กิน แต่โทรถามเมื่อกี้ โทรถามเจ๊แหล่ว่า ไอ้ผัด ไอ้หมี่กะทิเหลือบ่ คันเหลือสิเอาเมืออีก เพิ่นว่ายังอยู่ ก็เลยบ่ได้เอามาเพิ่ม
จักข่อยบ่ได้กินเลย
เด็กๆได้กินอยู่
กิน ฮะ จนเขาบ่อยากเลย ตำบักหุ่งแน่ ไก่สองโต
แกงไก่
ข้าวปุ้นแน่เฮ้ย
เออ เลี้ยงคนงานแกงไก่ตำบักหุ่ง
ปุ้น บ้านนี้ตำบักหุ่งนะขายขาด ไผก็ว่าแซ่บ
เออ เอา แซ่บแล้วเนาะ
มากินแกงไก่นะแซ่บตำบักหุ่ง
เออ
แล้วมากินหมี่มาแต่ผู้ดีเด้ มันก็อิ่มแล้วเนาะ
แซ่บ
เอาหมี่มานะ เขากินข้าวแล้ว
แล้วแล้ว
กินแล้วแหละ
กินต่ออีก
จังได๋บ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกบ่มื้อนี้นะ หึ
สวัสดีค่ะ ลงไปหาเกี่ยวข้าว สบายดีพี่น้อง สิลงเกี่ยวข้าวกันจ้ะ เขาลงเบิดแล้วจ้ะค่ะ นั่งในกรุ๊ปใบโหลงมานะเจ้าค่ะ
เอาเอ็มร้อยไปใส่นะเจ๊
เอาไปให้เขาเจ้า
เอาเอ็มร้อยมาเลี้ยงคนงาน
แพ็คละ 90 บาทหนึ่งมันก็พอซื้ออยู่
ขวดละ 9 บาท
ซื้อบางร้านน่ะก็ 15 บาทนะจ๊ะ
อันนี้ 90 บาท
ขวดละ 9 บาท 10 ขวดก็ 90
มี 10 ก็เดี๋ยว 12 ก็ว่า
มันบ่แม่น 10 นี่แหละคะ เกี่ยวข้าว
ใบก็ได้
เอายายเจ้าบ่ทันได้เกี่ยวบ่ บ่ได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
เกี่ยว
เกี่ยว
จักคนก็
ส่วนใหญ่ผู้ใดก็รอพี่น้อง รอย่านพายุมา ถ้ามื้อใดแดดก็คือเกี่ยวมื้อนั้น
ฟังข่าวแล้วว่ามื้ออื่นนี่ได้สิมาพายุ
โอ้ย ถ้าแต่พายุเข้าแล้วบ่ได้เกี่ยวจักเทื่อ
แล้วแต่ว่าเข้าเขาสิก้อย
บ่เห็นแดดสองมื้อแล้ว มื้อนี้พอเห็นแดดก็เลยไผก็เกี่ยว
โอ้ย เอาใส่
เกี่ยวแต่มื้อนี้แหละ มื้ออื่นนี่เพิ่นว่าสิฮื้อยา
เดี๋ยวว่ามาผูกเอา
เฮ้อจังใด ข้อยว่าสิสั่งคนงานมาเพิ่มอยู่ เกี่ยวมันเบิดโลด บ่ต้องไปรอฟ้ารอฝนแล้ว
มันก็เน่า
อ้าว เน่าก็เน่าแล้ว สิมาถ่าแต่ฝนอยู่นี่
3 กับ 14 พายุนั่น
อยากเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยว มีแต่ฝนมื้อนั้นฝนมื้อนี้แล้วบ่เบิดจักเทื่อแหม ก็เลยบ่แล้ว ข้าวละสุกเต็มท่งเบิดแล้ว
ค่ะ นี่สิฮื้อมื้ออื่นนี่แหละสิโจ๊กกันนะ
ข้อยว่าเกี่ยวแล้วทีเดียวโลด อยากตกแล้วก็ตก บ่อยากตกแล้วก็อย่า เนาะ ยากหลาย ยากกับน้ำฝน บัดสิเกี่ยวข้าวเพราะว่าฝนดีแท้ พายุลูกนั่นลูกนี่อยู่
เข้ามาแล้วเป็นทุกข์
อ๋อ
ตากสิตายเที่ยวไปตะลุย
ตอนนี้ก็ตากข้าวหน้าบ้านเต็มอยู่พี่น้อง บัดยามดำนาเพราะว่าถ้าแต่ฝนก็บ่มาจักเทื่อ
วงยามดำนานี่ไอ้มันได้ดำนา ดำนาพง
เออ
จังซั่นแล้วพี่น้อง บ่มีว่า บ่อยากรอฟังฝนแล้วตอนนี้ ที่ผ่านมาก็รอเสียเวลาแบบหลายอาทิตย์แล้ว ข้าวก็จนก้อยมันสุกเบิดเต็มท่งนาแล้ว ก็เลยว่า เกี่ยวให้มันแล้วเบิดโลด มันอยากตกก็ตก บ่อยากตกแล้วก็อย่า เออ คันมันบ่ตกเฮาก็ฮื้อ เนาะ คือจังซี่แหละ
เกี่ยววานนี่ มันจะตกก็ตก บ่แล้วบ่มีซ้ำแม่มันน่ะ บ่ได้ตกซ้ำเว้ย มืดวะ
ถ้ากระจอดหาคนแต่วานบ่มืดมาเลย
บ่ พายุช่วงนี้นะมันมาอยู่ แต่ว่ามันบ่ฮอดเฮา ฮอดก็ฮอดหน่อยๆนะ มันบ่ตกแฮงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะมันมาทางเวียดนามน่ะ มันตกเขต
มื้อใดก็เข้าแต่เวียดนาม
เขตทางอันพุ้น
ตายนะ
สะหวันนะเขตก็จริง แต่ว่ามันอยู่ทางอันเหนือขึ้นไป
กินแม่
แต่ว่าทางเฮานี่บ่ค่อยแฮงดอก
วานนี่บ้านนาว่ากับนาหนองผือนะ แฮงบ่มา
แฮงได้หวาน
มันว่า
ห้วยน้ำจนไหลลวดถ้วยเมื่อยไปมัดข้าวซอยลุงเพิ่นวานนี่ แฮงอีหลีฝนน่ะ มันว่า
มันแฮงเป็นบางพื้นที่
จ้างคนเกี่ยวเลยก็หน้าเต็มทุ่ง โทรมาเอาน้องชายไปมัดซอยวานจนค่ำ
นั่นแล้ว แต่มื้อนั้นน่ะข้อยบอกว่าเกี่ยวยาวโลด ผัดเกี่ยวมื้อเดียวแล้วก็หยุด พังเบิ่งผลมื้อสองมื้อสามมื้อ คันแม่นเกี่ยวยาวแล้วก็แล้วแล้วป่านนี้
เออ
แต่ว่าเกี่ยวข้าวมันบ่ยากดอกพี่น้อง มันเกี่ยว
ยาวนำ
3-4 มื้อมันก็แล้วแล้วเบิดท่งนะ
คนนี่แหละเนาะ
เพราะว่าถ้าจ้างมันก็แฮ่งก็สิไวเนาะ เพราะว่าข้าวอันบ่มีน่ะ ข้าวบ่มีหญ้า ข้าวเกี่ยวง่าย ยายรุ่นก็เกี่ยวแล้วมื้อนี้
เกี่ยวของมัน
เขาอีสานนั่นหญ้า
เขาอัน ยายแหล่ยายลีได้เขาเกี่ยวของเขาบ่
เกี่ยวของเฮา
เออ แต่ว่ายายลี
เขาเกี่ยวอยู่นี่แหละ
เจ๊แหล่แม่คู่แฝดน่ะก็มาเกี่ยวของบ่มีเบิดพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเกี่ยว เพิ่นก็รอฟังเบิ่งพายุ ข้าวเพิ่นก็สุกคือกัน แต่ว่าช่วงนี้นะก็บ่มีปัญหาดอก ญาติพี่น้องก็ว่างหลาย ก็ซอยกันเฮ็ด เกี่ยวข้าวแม่นไวกว่าดำนาเนาะ ไว ถ้าเฮาเกี่ยวจริงจังเนี่ย บ่เกิน 4 มื้อก็แล้ว เอื้อยน้องหลายจังซี่
เอา 4 มื้อแล้วให้แล้วบ่
ตอนแรกบ่มีว่าสิสั่งคนงานมาเพิ่มอีก 10 มื้ออื่น มื้อนี้ 10 สิเป็น 20 ใช่บ่ หึ เพราะว่าบ่สนกับฝนแล้ว ตอนนี้สิเกี่ยวให้มันแล้วเบิดเลยเนาะ สมมุติว่าจ้างเกี่ยวมื้ออื่น มันก็เกือบแล้วเบิดท่งแล้ว แล้วก็มื้อฮื้อคันแม่นแดดออกก็เฮาก็ได้มัดได้ฮื้อ เป็นความคิดที่ดีบ่พี่น้อง สาเหตุที่อยากจ้างนะ ปกติบ่จ้าง บ่เคยจ้างดอก เกี่ยวข้าวมันง่าย แต่ว่าสาเหตุที่อยากจ้างให้มันแล้วเทื่อเดียวก็คือ ฟ้าวหนีฝน มันสิได้เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยว รอมื้อนั้นมื้อนี้ แล้วก็เลยทำให้ลังเล แล้วก็เสียเวลาไป แล้วข้าวมันก็สุกเหลืองเต็มต้นหมดแล้ว มันสิเริ่มก่อยหมดแล้ว มันสิเกี่ยวยาก ก็ฟ้าวอยากให้มันแล้ว มื้อนี้เพิ่นก็จ้างคนงาน 10 คนว่าซั่น แต่คนในบ้านเจ้าของแหละ อยู่ทางบ้านบ่าวหมีเขาจ้างเกี่ยวข้าววันละ 200 พี่น้อง แต่ว่าบ้านอื่นแฮ่งก็ถืกกว่าบ้านบ่าวหมีอีก
วัน 50 พัน
อ๋อ
50 พัน
160 บาท
นะดูนี่ 50 พัน
นี่ยาย
เดียวเนาะ
เขาเอามาของยายตานี่ มื้อนี้นะ เขาเอามาทางโนนสุภู วันละ 100 วันละ 30 พัน นั่นแล้ว ข้อยเลยว่าอยากได้มานาข้อย เขาว่า
เอาโลด
บ่ ข้อยว่าคันมานาข้อย ข้อยสิวันละ 50 พัน ข้อยก็สิจ้าง ข้อยว่าจั่งซี้ เขาเลยว่าเดี๋ยวอันสิถามให้ เขายายอ่อนนี่ก็ว่าสิไปเอารถไปแก้เอา ถ้าไปแก้เอาละวันละ 30 พันว่าซั่น
เฮาบ่
เออ ถ้าเฮาอันให้เขามาเอง เขาว่า 50 พันก็จ้าง เขาว่าจั่งซี้เนาะ มันก็ถืกกว่าบ้านเฮา
แล้วนาดูก็ 50 พัน
ฟังในพี่น้อง บ้านอื่นนะเขาจ้างวันละ 100 100 กว่าบาท แต่บ้านบ่าวหมีนะวันละ 200 ถือว่าแพงเด้ จ้างเกี่ยวข้าว แต่แถวเขตเฮาบ่เคยถืกเนาะ บ่เคยหลุด 200
200 ก็บ่เกี่ยวแล้วก็ย่ามาไว้
ก็แม่น
แถวเขตบ้านอื่นแถวนี้ขึ้นไปนี่แม่นนาโมงหนองแต้ บ้านอันนี้ขึ้นไปนะ หนองซีโนน่ะ
ถืกบ่
50 พัน
เขากินแห้งกระติกแล้ว เขาอยู่วันนี้มีแต่เอามานำ
แล้วพอเขาว่าตาเอฟ
แพง บ่ได้แพงได
แต่เขาเราบ่ได้จ้างได้
อันนี้คนงาน 10 คนเพิ่นว่า ก็ตอนเที่ยงก็แกงไก่สู่คนงานกิน
อีกิตเอามานะก็ไฟวันนะ 50 วางดำ ทั้งลูกทั้งดำ มือตอกโป่งยังบ่ได้พักขึ้น วัน 50 นะ บ่ช่องเราก็ไปเอาเลย
ยายก็ว่าง คุณแม่ก็ออกมานอนนาพี่น้อง แต่เกี่ยวข้าวเพิ่นก็บ่อยากให้ยายบุญเที่ยวเมือเที่ยวมาก็เลยมานอนนา บ่ได้เฮ็ดหยัง สองเฒ่านั่งซื่อๆ เว้ากันแล้วก็เคี้ยวหมาก เออ กินหมากเคี้ยวหมาก
เช้านี้ก็ไปตัดไม้พุ้น หน้าปลาเขียวพุ้น
ไม่ข้าง
ถวย เอามาบ่ได้ กองไว้อยู่ทางแดงพุ้น ให้พ่อเมยไปแก้ให้ ยังบ่ได้ไปแก้จักอย่างใด
ที่ไปแก้ให้
เขาแก้บ่เป็น
ผู้ใดไปฮับซุมเจ้าฮะ เด็กๆ
แม่
เจ๊แหล่ไปฮับพี่น้อง ไปรับมาตะโรงเรียน
พอดีเขาขึ้นเกี่ยวข้าว
อยู่ไส เขาไปไส
อยู่โรงเรียน
ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าโรงเรียนช่วงบ่าย
เขาบ่ได้เข้าตอนแลง ใครแน่
หลายคนหลายคนบอกคือบ่ซื้อจักรยานให้เขา ใช่ว่าสิซื้อให้ ซื้อกับเขาขี่ไปบ่ได้พี่น้อง มันไกล ตั้งแต่พี้ไปบ่แม่น 4 กิโลพุ้นบ่ ฮะ
มันไกล
เนาะ ไกลเพราะว่าทางอัน ทางดินแดง ขึ้นโนน รถก็หลาย ขี้ฝุ่น ก็เลยบ่อยากให้เขาขี่
มันรถหลาย ย่าน เมื่อวานนี่พากันย่างได้ ย่างเบิดนี่มาฮอดเฮือนเขาอีกคัน
ย่างคือถ่าคนไปรับเอา ก็เลยย่างถ่า
ย่าง ย่าง พากันย่าง หึงมาก็ฮอดโรงงานนะ
มื้อนี้ก็ได้ย่างมาบ่
เออ พอดีไปลัดเอาทาง ย่างคุตลอด
เพราะว่าพ่อแม่ก็คาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วขึ้นไปรับลูกบัดนี้
เพื่อเขาสิไปเอา
ก็ยากแน่จักหน่อย
บ่ได้มาเกี่ยวอีแดะ โอ้ วานนี่บ่ได้เกี่ยวข้าว ผัวก็ไปเฮ็ดเฮือน เด็กน้อยก็เข้าโรงเรียน แบ้ก็แม่นเพิ่น งัวก็แม่นเพิ่น จนเพิ่นสิเป็นลมตาย
อันนี้ก็สิเป็นน้องทิพย์พี่น้อง อันพ่อแม่เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ บ่ได้เฮ็ดนา มาช่วงโควิด ก็เลยพ่อแม่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวนาบ่มี ก็อาศัยแบบว่าแบ่งข้าวให้กินนะนะ ก็เอาข้าวให้ แต่เพิ่นบ่เอาเงิน ก็สิแบ่งข้าวให้ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนา
ห้าสอบ
กะคนงานหลายอยู่ หลายคนหลายคนว่าสิว่าบ่าวหมีคือบ่เห็นมาเกี่ยวข้าว ก็ต่างคนต่างยาก ส่วนใหญ่บ่าวหมีอยู่เบื้องหลังพี่น้อง ถึงว่าบ่าวหมีบ่มาแต่กะบ่าวหมีเป็นคนจ้างเนาะ เวลาจ้างบ่าวหมีก็เป็นคนจ่ายเงิน แล้วก็เฮ็ดกิน มื้อนี้ก็เฮ็ดกินอยู่พุ้น แล้วก็แบ่งมาพี้ แล้วก็ซื้อน้ำอัดลมให้กระสอบหนึ่ง เอามาเลี้ยงคนงาน เดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปเบิ่งพี่น้อง
ลงไปเบิ่ง
มื้อนี้แดด
แล้วเนาะ ไวได
ไวไว เกี่ยว ขนาดเกี่ยวมื้อเดียวยังลง
ตั้งเนาะ
ข้าวมันเกี่ยวง่ายพี่น้อง บ่แม่นว่าข้าวมีหญ้า
โอ้ ลงฮอดร่องน้ำ
ข้อยว่าบ่เกิน 5 มื้อนั่นแล้วเบิดท่ง
แล้วก็ไปโคกกระเดาหั่นแหละจ้ะ
เกี่ยวข้าวน่ะมันไวกว่าดำนา เพราะว่ามันบ่รอหยัง บ่รอคาด บ่รอไถ บ่ได้ลกกล้า มันเกี่ยวอย่างเดียวแล้วเฮาเกี่ยวเบิดมื้อ
มื้ออื่นน่ะเบิดเนาะ
ข้อยว่านะ
มีไรปะทะ ตัวนั้นก็ห้องรุน
อันนี้บ่
นะเขาโง่เลยนะ ลงไปโน่นโคกกระเดา ของข้างพายนะ เขาก็ลงเลย แล้วก็ไปหั่น แล้วก็ต่อบักเตี้ยเถียงใหญ่ หลังใหญ่ แล้วก็เบิดเท่านั้น เออ
ไวไวยาย
ห้องอีรุน
ข้อยบ่เกิน 4 มื้อก็แล้ว คันแม่นคนหลายนะ คันแม่นจ้าง
ตั้ง
ความมันบ่ได้ท่าซ้ำ
บ่แล้ว สิยังแต่ข้าวเจ้า
แต่ว่ามันสิมารอข้าวเจ้า ข้าวเจ้านะ หังกะซี่ หังกะออก ข้าวเจ้ามันงันเด้
ก็บ่หึงดอกเนาะ เพื่อหมู่ได้เกี่ยว เขาก็ดำหลานยังเขียวอยู่นะ พอดีข้าวเจ้า
เด็กๆ ป้าลงไปเบิ่งคนงานป้า
ไป ลอยกินแน่
ไป
มา
ไปชูลงทง
ลงทง
หัวหน้าพาลงทงที่ไป
พี่น้องจ้า มาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
สบายดี
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไปต่อ
ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้าใจและก็บ่เข้าใจพี่น้อง ไปแล้ว ไป สบายดี
ลง ลง